สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับท่านที่เกิดปีชวดในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบห้า และ สองพันห้าร้อยสาม นั้น เมื่อชีวิตของคนปีหนูย่างเข้าสู่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ท่านมีแนวทางมีการดำเนินชีวิตไปในทิศทางใด โชคลาภวาสนาและบุคลิกของคนปีชวดทั้งหลายนั้นเป็นแบบไหน ในคลิปนี้เรามีคำตอบให้ท่านครับ สี่ ปีชวดพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า หนูน้ำ โชคลาภของหนูที่เกิดปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า เมื่อย่างเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นมาก และสิ่งนี้ก็เกิดจากการสะสมประสบการณ์อันยาวนานของหนูน้ำ ก็ย่อมทำให้เขารู้ได้ว่าเขาไม่ควรเสี่ยงหากไม่มีความจำเป็น ชีวิตที่มีความมั่นคงดีอยู่แล้ว การใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้น และใช้เวลาว่างไปร่วมกิจ